สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำรายการกินกัน ซึ่งตัวห่างหายจาก YouTube มามาสองปีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินแซลมอนกับกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีกัน เย้ ซึ่งเราจะไม่ให้เหมือนช่องอื่นนะครับ ก็วันนี้ก็จะแบบนะ แต่งตัวเต็มนิดนึงนี่ มีความเกาหลีเกาใจ เกาใจไหนงงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ กินอาหารเกาหลีก็ขอแบบ แต่งตัวเกาหลีหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยดีกว่า นี่นะ นี่ แซลมอนชิ้นโตๆใหญ่ๆ ทำเป็น beauty blogger เลย ลำบากอ่ะ ขอครึ่งหนึ่งได้ไหมเออนิดนึงให้เห็น โอ๊ยเห็นแซลมอนอีก เอาไป ลำบากก็ไม่มีถ่ายกับ iPad เนาะ นี่ไม่ได้สนับสนุนนะ แต่อยากกินน่ะ ของแซ่บก็ต้องคู่กับน้ำอัดลมปะ เออ เพื่อนถ้าเห็นแค่ปากได้ไหม มันนั่งลำบากอะ นี่คือตัว คุกเข่ากินอยู่นะ เพราะว่ามันอยากให้เห็นทั้งหน้าแล้วเห็นทั้ง อาหารนะ ลำบากจังเลย เฮ้ย จะเป็นยูทูบเบอร์แต่ละที กินก่อนดีกว่า นะมาละ นี่นะครับ แซลมอนชิ้นใหญ่มาก จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย อะไรเนี่ย เจ็บเข่าด้วย โอ้ย ชุดก็ไม่อำนวย สักคำ นี่ อืม ตามด้วยข้าวกับสาหร่ายอร่อยมาก อืม อืม สาหร่ายลอง เอาสองแผ่นเลย ข้าว กระเทียมโทน กระเทียมโทน กุ้ง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อืม อร่อยมาก กระเทียม อืม แซลมอนคือชิ้นใหญ่มากอ่ะ ดูดิ ดูดิ จะฝ่ามือนึงแล้วอ่ะ ขอแบบไม่จิ้มบ้าง น้ำหวานๆเลย อืม จิ้มก็อร่อย ร้านนี้จะดองแบบหวานๆอ่ะ ซีฟู้ดสาหร่ายบ้าง อืม อืม อร่อย กุ้ง อืม เพื่อนๆคำแรกของการกินข้าวนะ ถ้าเราหิวมาแล้วเป็นคำแรก ถ้าร้านไหนอร่อยอ่ะ มันจะอร่อยมากๆ อืม แต่ถ้าร้านไหนไม่อร่อย เราก็ยังจะอร่อย เราไปกินได้เพราะว่าเราหิวไง ร้อนนะเอาดีๆ ใส่เสื้อคอเต่าเนี่ย คนผอม ใครเคยเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง ตัวนะ เจอประจำเลย ทุกวันนี้ก็ยังเจอทำงานแล้วอะ เจอมาทักเลย กินข้าวบ้างนะ ผอมอะ ช่วงนี้ผอม มาดูคลิปกูนี่ กูกินอะไรอยู่เนี่ย ไม่รู้จะอธิบายกับคนพวกนี้ยังไง กูกิน กินเยอะด้วย แต่กูไม่อ้วน มึงเข้าใจไหม กูเหนื่อยอะ เหนื่อยจะตอบคำถาม เรื่องความผอม อืม อร่อย คนที่ถามกูแต่ละคนนะ ไม่ได้จะบูลลี่นะ แต่ใหญ่กว่าโอ่งอะ มีสิทธิ์อะไร มาวิจารณ์รูปร่างคนอื่น กูยังไม่เคยทักเลย พี่ ทำไมพี่อ้วนจังอ่ะ พี่กินช้างเหรอ กูไม่เคยพูดแบบนี้เลย งง กระเทียมโทนอร่อยนะหวานนะ กุ้งสาหร่าย แต่ตอนนี้ปวดเข่ามาก พักยกแป๊บ มึงกูไม่ไหว กูขอเก้าอี้มานั่งหน่อย เออ อย่างนี้ได้ไหม เออ ได้อยู่ เห็นปากกู เอ้ย แต่มัน กินยังไงเนี่ย อย่างเงี้ย ไม่มี อุปกรณ์ไม่พร้อมก็ทำ ทำเท่าที่มี ทำให้ได้ กินต่อ แซลมอน กุ้ง นี่ใคร ใครมี ใครชอบมีอุปสรรคแบบนี้บ้าง แบบจะคีบกุ้งอะไรก็หลุด จะทำนู่นทำนี่อะไรก็ตกอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตมันไม่ได้ง่ายนะทุกคน อืม อืม นี่ครับ เดี๋ยวต้องหั่นครึ่งเพราะมันใหญ่มาก แซลมอนจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม เหมือนลอยอ่ะ อร่อยจนเหมือนลอยอ่ะ ไม่เคยเคยเป็นมั้งไหม เหมือนฝันนะ อืม เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วคำคำสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่า ไม่ไหวลำบาก เดี๋ยวขอไปนั่งกินดีๆ สบายๆนะ คำสุดท้าย ขอผักด้วย เออขอผักแบบเกาหลี คำสุดท้าย กุ้งด้วย พร้อมกันเลย วันนี้ไม่ได้กิน แกะกุ้งลำบากจังวะ นี่นะ ขอใช้มือนะไม่ไหวละ เอาผัก สาหร่าย สักสองแผ่น แซลมอน แซลมอน โอ้ย ไม่ให้กินมั้ง เออ จิ้มแม่งไง นี่ กุ้ง กระเทียมโทน เอาพวกพริกกระเทียมไปด้วย ปุ๊บปุ๊บ น้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวไม่เอาแล้วนะ เดี๋ยวตายก่อน ใหญ่ขนาดนี้ นี่นะ อืม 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 คำนี้อร่อยมาก มันตีกันอยู่ในปาก อืม คลิปหน้าใครอยากให้ตัวกินอะไรนะครับ ช่วยกดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ว่าอยากให้กินอะไร เดี๋ยวคลิปหน้าก็เราจะมาเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย